แนะนำไปหลายคนเลยแหละครับจะมูเขาเจ้าก็มาเลยแหละไปส่งเขาเขาว่ามาพี่เขาว่า ราคาพอฟังใครก็ศูนย์ราคามันถึงก็ศูนย์ เอ่อพ่ออุดรศรีคำซ้อนอยู่ อำเภอเมืองหนองบัวลำพู
คุณพ่อเป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นช่างครับ
เกษตรกรนี่ล่ะ
คุณพ่อมารู้จักร้านนี้มารู้จักอะไหล่ของ FARMTECH ได้จั่งใดครับ
เพื่อนเขาแนะนำมาก็เลยมาเบิ่งก็เลยติดตามมาใส่ใส่อยู่นี่ล่ะของอะไรรู้จักร้านนี่บ่โดนพอไปเกี่ยวมาเช้าหน่อยคนนั้นโซ่ขาดพ่อขาด <laughs> ก็เลยได้กลับมาเอาเนี่ย เออก็แนะนำไปหลายคนเลยแหละครับจะมูเขาเจ้าก็มาเลยแหละไปส่งเขาเขาว่ามาพี่เขาว่า ราคาพอฟังใครก็ศูนย์ราคามันถึงก็ศูนย์บริการดีอยู่มานี่แกก็บริการดีอยู่พ่อก็เพิ่งมานี่รอบสอง รอบนึงต้นเดือนตุลากันเขาก็กลับมาอีกนี่เขาก็หูจักเขาก็นี่มารอบสอง
ขอฝากร้านอะไร
เป็นร้านอะไรเปิดไม่อยู่อำเภอหนองวัวซอ มาหาซื้อได้ติดต่อได้อะไรมีทุกอย่าง ยังมือหนักๆใหญ่ๆก็มีเป็นโรตารี่เป็นหางยังมีเบิดไหนอยู่นี่